ได้เลยจัดให้ นี่คือ สิบ อันดับฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล DC เอาเฉพาะฮีโร่ฝ่ายดีนะ อันดับที่ สิบ Green Lantern Hal Jordan แสงสว่างแห่งเจตจำนง Green Lantern ที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุค ผู้ถือแหวนพลังที่สามารถสร้างทุกสิ่งจากจินตนาการ และเคยต่อกรกับสิ่งมีชีวิตระดับจักรวาลมานับไม่ถ้วน เขาคือผู้พิทักษ์ Sector สองพันแปดร้อยสิบสี่ และหัวใจของ Green Lantern Corps อันดับที่ เก้า ซาตาน่าซาตารา เวทมนต์สะกดจักรวาล ซาตาน่าไม่ใช่แค่จอมเวทสาวในชุดนักมายากล เธอสามารถร่ายเวทระดับ Reality Warping โดยแค่พูดกลับคำ ในเหตุการณ์ Justice League Dark เธอเคยต่อกรกับพลังมืดจาก Multiverse และยังคงยืนหยัดเพื่อแสงสว่าง อันดับที่ แปด ด็อกเตอร์เฟท เคนเนลสัน เสียงสะท้อนแห่งลำดับจักรวาล ด็อกเตอร์เฟทคืออวตารของเทพ นาบู ผู้ถือหมวกชะตากรรมแห่ง Lords of Order ด้วยพลังเวท อันเก่าแก่ เขาเคยหยุดการล่มสลายของมิติเวลา ปิดผนึกปีศาจ และรักษาสมดุลของเวทมนต์ทั่วทั้ง Multiverse อันดับที่ เจ็ด Wonder Woman Diana Prince เทพีแห่งสงคราม และความเมตตา ไดอาน่าไม่ได้เป็นแค่ฮีโร่สาวธรรมดา เธอคือลูกของซิลส์ที่มีพลังของเทพเจ้า ผสมกับความรักและเมตตา ใน Dark Nights Death Metal เธอได้รับพลังจาก The Hands และสามารถสู้เปอร์เปจัวได้แบบตาต่อตา อันดับที่ หก ชาแซม บิลลี่แบสซัน เสียงแห่งสายฟ้า เพียงแค่เปล่งคำว่า ชาแซม เด็กหนุ่มก็กลายเป็นเทพสายฟ้ามีพลังของเทพเจ้า ทั้ง หก ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังของเฮอร์คิวเลส หรือปัญญาของโซโลมอน เขาเคยปะทะซูเปอร์แมนได้สูสี และเคยแบกโลกด้วยสองมือ